สวัสดียามเช้าค่ะพี่ๆทุกคนนี่วันนี้พามาดูว่าทำอะไรกัน มาถึงแล้วก็แบบเหนื่อยมากเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ปุ๊กก็ตื่นแต่เช้ามาหุงข้าวค่ะแม่ย่าพอดีแบบเราที่นี่เขาไม่ให้ที่เป็นถ่านนะคะ เพราะเดี๋ยวอาจจะเกิดไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยต้องให้ใช้แบบแก๊สนะคะ เราก็ไม่มีแก๊สนะคะ เตาเราที่บ้านมีแต่แบบถ่านแม่ย่าก็เลยให้มาอันนี้นะคะ ก็มีทั้งแก๊สแล้วก็มีตู้อบ มีเตาอบด้วยค่ะนี่ ก็สะดวกเลย แต่ว่าเราก็มีแก๊สข้างในนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ดารอนยังไม่ตื่นเนี่ย ดารอนยังนอนอยู่เลยค่ะ ดารอนยังนอนอยู่ค่ะ ปุ๊กก็ตื่นขึ้นมาทำกาแฟ หุงข้าวค่ะ แล้วก็จะเตรียมนะเทียม <laughs> นี่ทำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Ein Brötchen?
Wo ist Brötchen?
Ich hab kein Brötchen geholt.
เอา
Das ist nicht auf der Laden.
Wo warst du denn?
Oben bei dem Camping. Aber da ist so ein Tisch.
นี่ค่ะทุกคนอาหารของเราตอนเช้านะคะอานนท์บอกว่าไม่กินขนมปังอยากกินข้าวกับไข่เจียวนะคะ แม่ก็เลยทอดไข่เจียว ใส่น้ำปลาร้า นี่น้ำปลาร้า <laughs> ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่พริกผงนะคะ เพราะว่าอยากกินอะไรที่มีรสแบบรสชาตินะคะ ไม่แบบไม่จืดเหมือนออมเล็ตบ้านเขาเนาะอานนท์ก็แบบว่า request มาแบบนี้ อยากกินแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นไรจัดให้เลยแต่เช้า 10 โมงแล้วค่ะ ไม่เช้าแล้วค่ะท่านผู้ชมมาเลยค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวไทยแลนด์นี่ โอ้โห
Natur pur.
สุดยอด
Oder, Baby?
เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าไข่เจียวข้าวกับไข่เจียวนะคะ นี่มาเลยค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ ดารอนลงทะเลแล้วค่ะทุกคนนุ่น <laughs> ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมดูสิ ไปค่ะทุกคนว่ายน้ำทะเลเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่แดดจัดมาก ตอนนี้คือผิวนี่คือไหม้มาก <laughs> ดำหนักกว่าเดิมอีกมืดตื้อๆเลยค่ะดารอนบอกว่าอยากจะไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำบ้าง เราก็จะไปสระว่ายน้ำกันนะคะ หลังจากที่เราว่ายในทะเลเสร็จเมื่อกี้โอ้โห ดารอนดึงแม่ลงน้ำเค็ม เจ็บคอเลยเนี่ยดารอน แสบคอเลยเนี่ยดารอนเนี่ย โอ้โห สุดหล่อสุดหล่อ
Ach so, das Ding.
สุดหล่อไป ให้ไปช้าๆนะคะ ช้าๆขับได้ค่ะลาดอนเขาก็ขาเริ่มดีขึ้นแล้วก็ขับได้
ช้าๆ โอ้ย ช้าๆเอง
โอ้โห
นั่ง
ถ้าเดินแล้วดารอนจะเดินแบบไม่ไหวนะคะท่านผู้ชมก็จะต้องใช้อันเนี้ย
ไม่กลัวจริงๆนะเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆแบบว่าใช้เนี่ย ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้เราขอดูก่อนแป๊บนึง
Die haben extra aufgebaut da.
อ๋อเป็นของเล่น
Aber die haben extra aufgebaut.
กีตาร์หลังจากที่
มีบ้านเด็กเล็กด้วยดารอน ดูสิอ่ะ
นี่เขาอยากเล่นไงเขาอยากเล่น
เขาอยากเล่นแล้วเนี่ย
เป็นเด็กไง
คุณพ่ออยากเล่นแล้ว คุณพ่ออยากขับเจตสกีลูกก็ไม่ยอมขับด้วย บอกว่ากลัว ให้นั่งข้างหลังก็ไม่เอา <laughs> กระโดดร่มไม่เอา
แม่อยากกระโดดร่มไหม
แม่ไม่กล้ากระโดดหรอกมันสูง
ผมก็ไม่กล้าไง
มากินข้าวกลางวันกันค่ะท่านผู้ชมง่ายๆเลย แคมปิ้งเราต้องกินแบบนี้ค่ะ นี่ ส้มตำพริก5 เม็ดสำหรับดารอนโดยเฉพาะเลยค่ะเนี่ย ดูทางนี้ ให้ดูแค่มือนะคะ <laughs> ต้องดูหน้า
Mhm.
ขอกินน้ำแอปเปิ้ลหน่อยได้ไหม
มาค่ะแซ่บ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 
อยากกินน้ำแอปเปิ้ลอ่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะ
Mhm.
โอ้โห น้ำปลาร้าร่วง น้ำปลาร้าร่วง ปื๊ด ดูสิ <laughs> จะ สองคนนี้อยู่ด้วยกันได้ค่ะ จกส้มตำ สุดยอด อาหารเที่ยง โอ้โห มีวัวสด้วย ปื๊ด มีอะไรด้วยเนี่ย โอ้โห เติมน้ำไปด้วย โอ้ย เป็นคนที่แบบ โอ้โห ไม่ชอบอยู่โรงแรมค่ะ ชอบอยู่แบบนี้ เขาจะอยู่แบบนี้ อยู่โรงแรมแล้วคนเยอะเขาบอกไม่ชอบ จะอยู่แบบบ้านๆแบบนี้ค่ะ เงียบดีค่ะ สงบต่างคนต่างอยู่ ปื๊ด นี่ เป็นไง ไม่ต้องใช้ช้อน อันนี้ให้ดูแตงโมเยอรมนีนะคะ แตงโมซื้อมาจากประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวเราได้ไปเดินในวันนี้ดารอนจะไปไหนคะ
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง จริงเหรอ จะไปซื้ออะไรอ่ะ
กุจิแก้วแล้วก็ตาเช่
โอ้โห กุชชี่แคปแล้วก็ทัชเชอร์ มีตังเปล่า มี
2,000 บาท
โอ้โห เดี๋ยวคอยดูค่ะดารอนเป็นจะให้ดารอนชิม แตงโมของโครเอเชียนะคะ ว่าจะอร่อยไหม
เออเออ
อากาศร้อนตอนนี้5 โมง จะ6 โมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ไปอาบน้ำนะ แล้วก็เตรียมตัว เดินเข้าเมืองวันนี้ดารอนจะเดินเข้าเมืองกับแม่ไปช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตอนเย็นนี่ สวยมากพระอาทิตย์
ต่อแม่ไปว่ายน้ำตอนเย็น
เนี่ยสวยมากสวยมาก โอ้โห ขอบที่สุด
วัดเอ็มพี
ไปค่ะ ไปกินข้าวกันเราจะไปในเมืองนะคะ ดารอนก็จะสกูตเตอร์ไปค่ะ เพราะว่าดารอนคงเดินไม่ไหว เพราะว่าเมืองอยู่นู่นอยู่ตรงพระอาทิตย์เลยค่ะ เราจะเดินกันไปนะคะ เตรียมพร้อม ว้าว Hier ist schön.
โหมันเยอะเกินไป